สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานมากเลย โอ้ย เสียงเหมือนจะแหบแล้วไม่ได้ทำนานเลย จริงๆเราก็กะจะทำประมาณในนี่นะ ต้นเดือนสิงหา แต่เราไม่ค่อยมีเวลานะ แล้วคือแบบคลิปหนึ่งอะเราอะใช้เวลาทำนาน เพราะว่ามันเหมือนมันจะเล่นเป็นวันๆไง แล้วคือแบบ คือแบบว่ามันใช้เวลาทำนาน เราก็เลยกะจะมาเล่นคลิปนี้ก่อนก็แล้วกัน นี่ อันไหนวิ่งวะ อ๋อ นี่วิ่ง ไม่มีมีดเหรอพี่ สวัสดีเธอจ๋า เอา นี่เราก็คิดว่าเราถูกเตะ อันนี้ปุ่มนี้ทำอะไร อ๋อ หมอ อันนี้หยิบเหรอ สวัสดี ไม่มีมีดเหรอ มีมีดเปล่า สวัสดีพี่ มาเถอะจัง ฮัลโหล มันมีเตะซ้ำได้ด้วยเหรอ เตะซ้ำอีก สวัสดี เราสงสัยอะ เมื่อกี้เราเตะซ้ำได้ใช่ไหม ลองเตะ มันเตะซ้ำได้อีกหลายๆครั้งเลยนี่หว่า โอเค ทำบั๊กแล้ว สวัสดี สวัสดี เนี่ยจะกดเตะซ้ำอีกทีได้นะ ในโรงเรียนก็น่าจะมีเท่านี้แหละ มันไม่มีอุ้ย เราเก่งมากทุกคน ทำคนจมไปในกำแพงได้อะ กดอะไรได้ อ๋อ หัวเราะได้ด้วย โอเค มีอะไรอีกปะ สวัสดีจ้า เราจะคิว มันก็มีแค่นี้แหละ ดูจากที่เห็นนะ เอาค่ะให้หมดโรงเรียนเลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ไหนเดี๋ยวเราไปออกไปดูข้างนอกเลยดีกว่า ว่าแต่ไม่มีมีดจริงเหรอ ทำอะไรได้อะ แล้วปุ่มนี้ทำอะไรได้ เดี๋ยวขอเดินไปสุดขอบโลกกัน สุดขอบโลกมันมีอะไรบ้าง อยากรู้จัง อุ้ย กิ้งตกไป ตกอะ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษที่หายไปนานนะ เดี๋ยวเรามีแบบฟอร์มด้วยนะ แต่แบบฟอร์มมันก็อาจจะต้องกรอกอีเมลอ่ะ สำหรับใครที่มีอีเมลก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ฝากติดตาม IG หรือเพจเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย